สวัสดีค่ะ กิ๊กจังเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เรามาทำมะเขือเทศไซส์ใหญ่นะคะ ขนาด 18 มิลนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์ 3 ลายใบเตยนะคะ นี่เลยนะ สนใจกดติดตาม แล้วก็แวะไปเพจได้นะคะ อุปกรณ์เรามีพร้อม เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้กิ๊กขอแนะนำริบบิ้นสวยๆนะคะ ลายใบเตยนะคะ ยี่ห้อ Lovely Bow นะคะ ยาว 50 หลา วันนี้กิ๊กเลือกตัวนี้ สีชมพูดีกว่าเนาะ สีชมพู สีบานเย็น ชมพูบานเย็นนะคะ ถ้าเราทำมะเขือเทศไซส์ริบบิ้นเบอร์ 2 เราจะตัดที่ความยาว 18 ไม่เกิน 19 นิ้วนะคะ แต่ถ้าเราใช้ริบบิ้นขนาด 18 มิล เราจะตัด ริบบิ้นยาวที่ 26 นิ้วนะคะ 4 เส้นนะคะ ตัด 26 นิ้ว 4 เส้น แล้วเราก็พับครึ่งให้ ปลายเหลื่อมกัน ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่ง เพื่อว่าเวลาเราพับเสร็จแล้วปุ๊บมันจะ มาพอดีกันโดยไม่ต้องตัดริบบิ้นออกนะคะ พับครึ่งแบบนี้ 4 เส้นนะคะ สวยมากเลยริบบิ้นนะคะ ลายใบเตยนะ ริบบิ้นเนี่ยข้อดีของเขาคือ 2 หน้าเป็นริบบิ้นลายเดียวกันนะคะ ไม่ใช่สีขาว เริ่มเลย เราจะทำฐาน 4 นะคะ ค่อยๆทำตามกันไปนะคะสำหรับ สมาชิกใหม่หรือคนที่กำลังเพิ่งหัดทำนะคะ ถ้ามีริบบิ้นเบอร์ 2 ให้ตัดที่ 19 นิ้วนะคะ 18 19 นิ้ว ถ้ามีริบบิ้นตามภาพนี้นะคะ 18 มิลให้ตัด 26 นิ้วนะคะ อันนี้ทำฐาน 4 ก่อนนะคะ ฐานส้มนะ แล้วก็ล็อกฐาน เราใช้ส่วนที่ยาวอยู่ด้านบน นะคะ ส่วนที่สั้นที่เราพับสั้นอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเราต้องเอามาทำฐานขัดแบบนี้มันจะพอดี นะคะ ล็อกฐานเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ทำตามกันเลยนะคะ ใครทำเป็นแล้วทำทรงส้มได้เลยนะทำทรงส้มทรงกลมได้เลยนะคะ เส้นสุดท้ายล็อกแบบนี้ ริบบิ้นสวยมากนะคะ อยากให้เห็นความงามของริบบิ้นนะ สนใจริบบิ้นทัก เพจร้านได้เลยนะคะ ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ บีบมันนิดนึงเพื่อให้มันเป็นรอยล็อกไว้นะคะ แล้วก็หันด้านนี้เข้าหาตัวนะคะ ขึ้นลูกโดยการจับริบบิ้นทั้งหมด4เส้นเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นับเป็นเส้นที่1นะคะ1เส้นที่2ทับด้านบนนะคะ3แล้วก็เส้นที่4ทับ4เส้นเมื่อครบ4เส้นทิ้งเส้นแรกลงมา เส้นด้านขวาถัดไปทับขึ้นไปข้างบน ทิ้งเส้นที่2ลงมา เส้นถัดไปทับมาข้างบน ทิ้งเส้นที่3ลงมา เส้นถัดไปทับขึ้นด้านบน ทิ้งลง ถัดไปเป็น4เส้นเห็นไหมคะทีนี้พอหมดแล้วเราทิ้งล็อกนี้นะคะพอเส้นถัดไปเราเสียบเข้า เส้นนี้ออกมา เส้นถัดไป เสียบเข้า2เส้นออกมาด้านนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ เสียบเข้าผ่าน3เส้นเรียงออกมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ ปึ๊บ จับให้กระชับ หน้าตา ก้นของทรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะพาด3เส้นฟ้าบอย่างนี้นะคะ พาดไปเรื่อยๆนะคะผ่าน3เส้นแล้วจับไว้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เร็วเลยนะคะอันนี้น่าจะไม่ยาก3เส้นผ่าน จะประคองริบบิ้นดีๆนะคะ ทีนี้พอตรงนี้3เส้นนับ1 2 3นะคะ เราก็ใส่ นี่เลยฟาบนะคะ1 2 3อย่างนี้ สวยมากนะคะ ริบบิ้นใบเตยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จนะคะเราจะได้หน้าตาแบบนี้ถึงขั้นตอนนี้เราจะเว้นไว้ใส่เหรียญหรือจะใส่เลยก็ได้นะคะใส่เหรียญแล้วก็ใส่ กระพวนนะ แล้วเราก็เก็บริบบิ้นนะคะโดยดึงให้กระชับสักหน่อยเนาะ เก็บตามรอบของเขาเลยนะคะ ทำวนไปให้ครบนะคะ ตามนี้นะคะ และเส้นสุดท้ายของเรา นี่พอได้แบบนี้หันหน้ามาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำได้ทุกริบบิ้นทุกไซส์นะคะก็แค่ขยับความยาวของริบบิ้นนะคะถ้า18มิลใช้26นิ้วเนาะนี่เราก็ขยับให้ลูกกระชับอ๋ออันนี้ ขณะนี้รูมันใหญ่มันก็เลยหลุดออกมานะคะ ให้ลูกมันกระชับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้เก็บริบบิ้นให้พอดี เราก็ไม่เสียริบบิ้นเยอะนะคะถ้าเราตัดริบบิ้นขนาดพอดีเนาะ เก็บเลยเก็บ เนื้อริบบิ้นเข้าไปนะคะจะพอดีเลยนะคะถ้า18มิลเบอร์3ตัด26นิ้วนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์2ก็ตัด19นิ้ว18 19นิ้ว4เส้น พับเหลื่อมกันนะคะนิดหน่อย เพื่อให้เวลามัน มาเก็บริบบิ้นมันจะพอดีไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ แล้วเราก็มีใบนะคะร้านมีใบจัดจำหน่ายให้นะคะ การติดใบควรใช้ปืนกาวนะคะหรือกาวพวก B6 6000อะไรแบบนี้นะคะที่มันเป็นกาว DIY นะคะ ติดเนาะวิธีการติดก็อย่างนี้ติดให้มันเหลื่อมขอบนิดนึงเพราะว่ามันจะได้เกาะกับริบบิ้นนะคะ โอเคแล้วก็ติดลงไปฟึบแบบง่ายๆก็เสร็จขั้นตอนนะคะของการทำมะเขือเราเลยนะคะ มะเขือ มี4สีนะคะใช้ริบบิ้นตัวไหนก็ได้แต่วันนี้ตัวนี้แหลมมากเขาบอกนะคะสวยมากใส่กระพรวนด้วยเพิ่มลูกเล่นนะคะชอบสีไหนแบบไหนสามารถเลือกได้นะคะแล้วก็กดติดตามเพจ แล้วก็ YouTube ของกิ๊กจังด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในรูปแบบถัดไปกิ๊กจังวันนี้ขอบคุณมากค่ะ